สวัสดีครับ พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by Winwin Pool วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมา เจาะลึกในเรื่องของตัว spare part pump นะครับปั๊มสระว่ายน้ำเป็นตัวที่ทำงานหนักมากที่สุดนะครับ เพราะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับ เวลาเราจะเลือกซื้อปั๊มแต่ละตัวต้องมี spare part ต้องมีอะไรนะครับพร้อม วันนี้นะครับเป็นปั๊มตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับ ก็คือ emaux SB นะครับ ผมจะมาเจาะลึก spare part ทีละ part ทีละ part ทีละ part พร้อมทั้งบอกราคาไปเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ สั่งซื้อง่ายๆนะครับ อยากได้ part ไหนบอกมาเลยนะครับ สรุปราคามาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเราจะมาดูกันนะครับ part ที่1ถึง7ก่อน part ที่1ถึง7นะครับ ก็นะครับเรียงลงมานะครับเป็นปั๊มส่วนหน้าทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ฝาตะกร้าจนมาถึงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยนะครับ พร้อมดูราคานะครับ หมายเลข1นะครับก็คือตัวนะครับเกลียวล็อกฝานะครับตะกร้าปั๊มนะครับตัวนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะครับ หมายเลข2นะครับก็เป็นฝาใสนะครับสำหรับตะกร้านะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนนี้นะครับ อันนี้เอาปั๊มที่ผ่านการใช้งานแล้วมาให้ดูนะครับ โอเค ก็จะเป็นกระจกใสๆตัวนี้นะครับ หมายเลข3 400 บาทนะครับตัวนี้ หมายเลข3นะครับก็คือ O-ring ฝาตะกร้านะครับคือตัวนี้นะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข4นะครับก็คือ basket ก็คือตะกร้านะครับ หมายเลข4นะครับไปกันเร็วๆเลยนะครับ ราคา อยู่ที่ 400 บาทนะครับตะกร้า SB นะครับ emaux นะครับ หมายเลข5นะครับ หมายเลข5จะเป็น body ตัวนี้นะครับตัวนี้ทั้งตัวนะครับเรียกว่า body นะครับตัวนี้ body อยู่ที่ ตัวนี้ 2,200 บาทนะครับ โอเคตัวหมายเลข6นะครับจะเป็น union นะครับเป็น 2 นิ้วแบบนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นสีดำก็ อยู่ที่500อยู่ที่ 449 บาทนะครับ สีขาวจะแพงกว่ามีทั้งดำและขาวนะครับ1ตัวนะครับราคาต่อ 1 ตัวนะครับ เป็นแบบนี้มี O-ring ด้วยนะครับ หมายเลข7นะครับก็คือตัว drain plug นะครับตัวข้างล่างนี้นะครับ drain plug drain plug ราคาตัวละนะอยู่ที่ 100 บาทนะครับเนี่ยตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ100 บาทโอเค ต่อไปมาดูหมายเลข8 9 10นะครับหมายเลข8นะครับจะเป็นประเก็นนะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลข8นะราคาอยู่ที่100 บาท เช่นเดียวกันนะครับ หมายเลข9หมายเลข9ก็คือตัว หมายเลข 9 จะเป็นน็อตนะครับ4ตัวนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับหมายเลข9นะราคา4ตัวอยู่ที่100บาทนะครับน็อต4ตัวต่อไปเป็นหมายเลข10นะครับก็คือ body ตัวนี้นะครับส่วนนี้นะครับปั๊ม body นะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา 4,000 บาทนะครับตัวนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยเป็น body นะครับส่วนนี้ 4,000 บาทนะครับ ส่วนหมายเลขที่11นะครับถึงหมายเลข20กว่าเนี่ยนะครับถึง21 22เนี่ย จะอยู่ในห้องปั๊มทั้งหมดเลยต้องถอดออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับใช้ประแจถอดออกมานะครับประแจนะครับใช้เบอร์10นะครับ นะ โอเคน็อตตัวนี้นะครับที่ผมกำลังจะเอาประแจเปิดเนี่ยนะครับมันจะอยู่หมายเลขที่เท่าไหร่นะครับอยู่หมายเลขที่18นะครับ น็อตตัวนี้มีทั้งหมดนะครับหมายเลข18เนี่ย M6 คูณ15นะครับมีทั้งหมด16ตัวนะครับ ตัวนี้รวมแล้วนะครับ100บาทเช่นเดียวกันน็อต16ตัวนะครับหมายเลข18นะครับ100บาทนะเดี๋ยวผมจะใช้ประแจเบอร์10ขันออกนะครับเพื่อที่จะดูอุปกรณ์ข้างใน ครับตัวข้างล่างจะถอดยากนิดนึงนะครับเพราะนั้นจะต้องคลายตรงนี้ก่อนใช้ประแจเบอร์13นะครับตัวนี้ นะคลายตัวนี้ก่อนโอเค ขันน็อต16ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นนะครับ ตัวทรายตัวอะไรเข้าไปได้นะ ตัวนี้เรามาดูกันเลยนะครับแต่ละตัวไหนคืออะไรนะครับ ต่อไปคือหมายเลข11นะครับก็คือเป็นตัวคือตัวนี้นะครับหมายเลข11จะเป็นสกิลก็คือเป็น น็อตนะครับสำหรับล็อกตัวใบพัดตัวนี้คือใบพัดนะครับ นี่หมายเลข11ราคา100บาทนะครับตัวต่อไปหมายเลข12หมายเลข12จะเป็น O-ring สำหรับ diffuser ต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อนตัวนี้เรียก diffuser หรือตัวฝาครอบใบพัดนะครับเดี๋ยวต้องถอดออกมาจะเห็นหมายเลข12ก็คือ O-ring นะครับ โอเคตัวนี้ฝาครอบใบพัดนะครับหรือ diffuser นะครับถอดออกมา เราก็จะเห็นนี่หมายเลข12เป็น O-ring diffuser นะครับตัวนี้ราคา100บาทเช่นเดียวกันนะครับ O-ring ตัวนี้นะครับหมายเลข12นะครับตัวนี้ เราถอดออกมาเราจะเห็นน็อตหมายเลข9นะครับมี4ตัวเนี่ย4ตัวนี้นะครับ100บาทนะครับ หมายเลข13คือ diffuser ตัวนี้นะครับไม่รวม O-ring นะ diffuser ตัวนี้400บาทนะครับฝาครอบใบพัด diffuser ตัวต่อไปหมายเลข14ก็คือตัวพระเอกนะครับ นี่คือตัวพระเอกนะครับคือหมายเลข14ก็คือใบพัดนะครับ Impeller นะครับตัวนี้นะครับ เลือกซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ1แรงจนถึง3แรงเนี่ยนะครับก็จะมี ขนาดไม่เท่ากันนะครับใบพัดตัวนี้นะครับคือพระเอกนะครับตัวนี้ โชคดีนะครับเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างที่มีให้เห็นนะครับเป็นเศษนะครับ ก้อน อิฐก้อนอะไรเล็กๆหลุดเข้ามาเราจะเห็นว่าการเสียดสีเกิดขึ้นในตรงนี้นะทำให้ใบพัดสึกนะครับนี่คือเคสตัวอย่างอย่างดีเลยนะครับใบพัดนะครับถ้าแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะครับมีรอยสึกหมดแล้วนะครับแบบนี้มันจะรีดน้ำไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ใบพัดทุกตัวนะครับทุกรุ่นตัวนี้800 บาทเท่ากันนะครับ อยู่ข้างในนะครับจะเป็น mechanical seal หรือ shaft seal นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับตัวนี้800 บาทเช่นเดียวกันนะครับก่อนจะเปิดออกเข้าไปดูข้างในได้เนี่ยนะครับต้อง คลายใบพัดก่อนนะครับการจะหมุนใบพัดออกได้ต้องไปเปิดนะครับตัวท้ายมอเตอร์ก่อนนะครับ เปิดด้านหลังนะครับใช้ประแจแบบนะครับรูปดาวแบบนี้นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องเปิดเพื่อที่จะล็อกแล้วก็คลายใบพัดออกนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องคลายนะครับต้องใช้ประแจนะครับคลายที่ตัว terminal box ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้นะครับตัว ประแจตอกออก ครับก็คลายออกมานะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นใบพัดลมระบายอากาศนะครับอยู่หมายเลขไหนนะครับเดี๋ยวลองดู หมายเลข 28 นะครับ cooling fan ก็คือพัดลมระบายอากาศนะครับ ตัวละ100 บาทนะครับ100 บาทนะครับ เวลาที่เราจะคลายใบพัดนะครับ impeller นะครับใบพัดน้ำเนี่ยนะครับต้องหาอะไรมาล็อกตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปคลายนะครับที่ด้านนี้นะครับ น็อตล็อกใบพัดก่อนนะครับตัวนี้จะหมุนนะครับ คนละด้านกับน็อตทั่วไปนะครับเป็นหมุนทวนนะครับตัวนี้นะครับ หมุนทวนมาด้านนี้นะครับก็จะคลายออก นะครับเป็นตัวนี้นะหลังจากนั้นก็นะครับถอดใบพัดออก นะครับ หลังจากนั้นก็ คลายใบพัดออกนะครับ ด้านหลังจะเป็น mechanical seal หรือ shaft seal นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ shaft seal ตัวนี้800นะครับใบพัดตัวนี้800 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับหมายเลข O-ring flange นะครับหมายเลข16นะครับก็คือตัวนี้นะครับ200 บาทนะครับคือตัวนี้นะครับ200 บาทนะครับโอเคจากนั้นก็จะเป็นตัวมอเตอร์ flange ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว flange ตัวนี้อยู่ที่ ราคานะครับ พัน flange ตัวนี้ก็คือจากตัวนี้มาถึงตัวนี้เลยนะครับไม่รวมน็อตนะอันนี้ 1,400 บาท พระเอกอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัว cap start ตัวนี้นะครับก็ตามรุ่นนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่ 1,400 บาท 1,500 บาท 1,600 บาทนะครับตัว cap start นะครับนี่คือตัวหลักๆนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยในตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้แบ่งขายนะครับตัวมอเตอร์นี้ก็ถ้านะครับมอเตอร์ไหม้ก็ต้องเอาไปพันที่ร้านพันมอเตอร์นะครับตัว cap start เดี๋ยวให้ดูนิดนึงโอเคนะครับ การอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้คือตัว ประแจเปิดตะกร้านะครับตะกร้าหน้าปั๊มนะครับตัวนี้คือเขาเรียก key เปิดนะครับตัวนี้ key กุญแจเปิดนะราคา key ตัวนี้นะครับ200 บาทนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเปิดตะกร้าปั๊ม นะครับนี่ก็คือแยกชิ้นออกมาเรียบร้อยนะครับอะไหล่ spare part ตัวสำคัญของ emaux SB pump นะครับเป็นปั๊มที่ขายดีอะไหล่มีพร้อมนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายๆตามที่ผมจำแนกนะครับบอกหมายเลขชัดเจนบอกราคาชัดเจนเวลาจะสั่งซื้ออุปกรณ์ตัวไหนเข้าไปดูในนะครับ YouTube เรียบร้อยแล้วก็ระบุมาว่าหมายเลขอะไรนะครับ ดูชาร์ตตัวนี้ประกอบด้วยก็ได้ก็จะมีราคาแล้วก็มีตัวหมายเลขชัดเจนนะครับก็เข้าไปคลิกสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับผมวิชาวันนี้นะครับ Spare Part emaux SB pump มีเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมในตอนถัดไปในเรื่องราวของ Spare Part Pump นะครับตัวอื่นๆเข้าใจมากที่สุดสำหรับวันนี้มีเท่า